สวัสดีครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เราจะเดินทางไปส่งแร็คนะครับ มาลุ้นกันเบิ่งนะครับว่ากองอยู่นี่นะครับ สิขึ้นรถกระบะคันนี้เบิดบ่ครับขึ้นรถคันเดียวนี่ เดี๋ยวสิมาจัดใส่ครับหมดไม่หมดรู้กันนะครับ แร็คก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นแร็ค สิบ ยู แร็คใส่อุปกรณ์นะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับผม สนใจสั่งประกอบได้นะครับ อ้าวสรุปว่าหมดนะครับยี่สิบใบใส่หมด น่าจะใส่ได้ประมาณยี่สิบห้าใบนะครับ ถ้ายัดยัดเต็มที่ก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าใบ แต่ไปไม่ไกลนะครับออกไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับแล้วก็ไม่ได้วิ่งบน ทางใหญ่นะครับแล่นทางหน่อยนะครับผม วิ่งไปส่งแค่ประมาณสี่กิโลนะครับ บรรทุกแบบนี้นะครับ